และเหยียบลงมาเรียบร้อย combo เขียวสองพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทและเหยียบไหลลงมา combo แดงหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบและเหยียบมาเชื่อม A เข้าไปเจ็ดร้อยยี่สิบบาทและเหยียบไหลลงมาอย่างนี้นะครับทุกคนเงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนครับแตกไปทั้งหมดหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสองบาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่ควรทำตาม แต่ไม่ได้ห้าม เด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดูดกัญชากรุณาแหกตาอ่าน
กราบสวัสดีสวัสดีมิตรสหายสายปันทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มีในเกมขุมทรัพย์แห่งแอทแทกกันอีกแล้ว วันนี้ครับก็เรามาได้ทั้งหมดโอ้โหเหลือจะชื่อจริงๆเรามาด้วยกันหนึ่งร้อยบาทครับก่อนอื่นขออนุญาตขยับ bet ไปก่อนเลยจังหวะนี้สักสองบาทดีกว่าทุกคนกดยืนยันเปิดเทอร์โบหมุนแล้วเราก็เริ่มหมุนกันได้เลยว่าอย่างไรทุกคนหมุนแรกและเหยียบลงมาใหม่และไหลลงมาต่อโอ้โหและเหยียบลงมาไม่เกินสิบหมุน combo J สิบและเหยียบไหลลงมาต่อว่ายังไงและเหยียบและเหยียบลงมาเหยียบลงมาต่ออีกนิดนึงว่ายังไงทุกคนและหน่อยนึง combo Q Q ไปแล้วและไหลเข้ามา combo K เข้าไปทุกคนและเหยียบไหลลงมาต่ออีกนิดนึงเชื่อม J และหมุนไหลลงมา combo ม่วงเข้าไปสิบสองบาททุกคนและเหยียบไหลลงมาใหม่โอ้โหเชื่อมฟ้า ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ และเหยียบไหลลงมา combo สิบชมพูและไหลลงมาใหม่อีกนิดนึงเชื่อมโอ้โหยังไงฟ้าทองและเหยียบไหลลงมาใหม่ combo A เอ คิว เข้าไปหนึ่งเก้าสองและเหยียบไหลลงมาต่อเชื่อมสิบและหมุนไหลลงมาโอ้โหเรียบร้อยเลย วายยังไงครับยี่สิบสี่บาททุกคนและไหลวายมาหนึ่งตัว combo K แปดสิบแปดและเหยียบไหลลงมาต่อเรียบร้อยแล้วครับทุกคนอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนครับแตกมาทั้งหมดโอ้โหสี่ร้อยสามสิบห้าบาท เราไปดูกันต่อยาวๆได้นะครับว่ากันทุกคนตอนนี้ไปลุ้นกันต่อได้ไปละสามบาทห้าบาทแล้วแต่ผมขอห้าบาทเท่าไหร่และเหยียบเหยียบยังไง combo J J ไปแล้วครับแล้วสิบมาใหม่ว่ายังไงตอนนี้ combo สิบเข้าไปแล้วก็ได้ Y มาหนึ่งตัวเชื่อม K เข้าไปต่อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาทและเหยียบเรียบร้อยหมับเขาให้รู้เรื่องเลยเงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนครับแตกไปแล้วจังหวะนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาท เราไปลุ้นยาวๆดีกว่าทุกคนจังหวะนี้และเหยียบลงมา combo คิว J ว่ายังไงไหลลงมาต่อเชื่อมสิบเข้าไปแปดบาททุกคนและไหลลงมาใหม่ว่ายังไง combo เค คิว ว่ายังไงครับ Y หนึ่งตัวและเหยียบมาเชื่อม J สิบห้าบาทและไหลต่อ combo เขียว สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ และเหยียบลงมา combo โอ้โห K ม่วงและไหลต่อเชื่อมชมพูเข้าไป หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทและเหยียบไหลลงมาใหม่เรียบร้อยเลยครับอย่างนี้ทุกคนเงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนครับแตกไปทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ บาท เราไปลุ้นกันต่อยาวๆได้นะครับทุกคนว่ายังไงไปแล้วสิบบาทและเหยียบและเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่อ combo K เขียวม่วงชมพูโอ้โหเหมาหมดแผงและเหยียบ combo ชมพูไป สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทและไหลลงมาต่ออีกนิดนึงเรียบร้อยเงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนครับแตกไปแล้วจังหวะนี้โอ้โห สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาท เราไปลุ้นกันต่อยาวๆได้นะครับทุกคนว่ายังไงตอนนี้ยาวๆเลยดีกว่าทุกคนและเหยียบและเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่อและเหยียบลงมา combo สิบสิบไปแล้วว่ายังไงและไหลลงมาว่ายังไงและหมุนและหมุนลงมาใหม่และไหลลงมาต่อและเหยียบ combo J J ชมพูและไหลต่อเชื่อมเขียวไปหนึ่งเก้าสองและเหยียบไหลลงมาใหม่นิดนึง เรียบร้อยเลยเงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนครับแตกไปแล้วสองร้อยห้าบาทครับทุกคนโหยก้อนโตธรรมดาเราไปดูกันต่อยาวๆได้นะครับทุกคนว่ายังไงตอนนี้และและเพิ่มแบบนะครับสามสิบบาทและเหยียบเหยียบลงมาใหม่ combo เจ คิว เจ คิว และไหลลงมาต่อนิดนึงเชื่อมสิบเข้าไปต่อสี่สิบแปดบาทและเหยียบไหลลงมาโอ้โหเรียบร้อย combo เค คิว ต่อและ Y หนึ่งตัวเชื่อม J ไปคนเก้าสิบบาทและไหลลงมาเรียบร้อยเชื่อมม่วงเขียวโอ้โหและเหยียบไหลลงมาใหม่ combo K ม่วงและเหยียบลงมาต่อโอ้โหชมพูเข้าไป เจ็ดพันห้าร้อย และเหยียบไหลเรียบร้อยอย่างนี้ทุกคนเงินรางวัลก็โตทุกคน super mega แน่นอนครับแตกทั้งหมด แปดพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท เราไปลุ้นกันต่อยาวๆได้เลยครับว่ายังไงตอนนี้ และว่ายังไง bet ละห้าสิบบาทได้ไหมโอ้โหดีกว่าเลยและเหยียบมามาเลยครับตาแรกมาเลยสิบมาไหลลงมาต่อเชื่อมชมพูเข้าไปห้าสิบบาทและเหยียบไหลลงมา combo J J ไปแล้วและไหลลงมาใหม่นั่นแหละครับ combo Q เข้าไปและเหยียบไหลลงมาต่อเชื่อม K และเหยียบลงมาเรียบร้อย combo เขียว สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทและเหยียบไหลลงมาใหม่ combo แดง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ และเหยียบมาเชื่อม A เข้าไปเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทและเหยียบไหลลงมาอย่างนี้นะครับทุกคนเงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนครับแตกไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสอง บาท สำหรับวันนี้ครับทุกคนผมเล่นได้เยอะเกินทุนมามากพอแล้วผมขอตัวเลิกก่อนดีกว่านะครับทุกคนบ๊ายบาย